อันนี้ตัวแรกยัง
ตัวแรก
เดี๋ยว
เอ้ย 2.15
215
2.15
โอ้โห พี่ตัดหางมาก่อนแล้ว ตัดหางนิดนึงก็ดีเลย ไม่ได้เช็ดนะ ไม่ได้เช็ด
อะไร
เอาดีวันนี้
ยังเบยเหรอ
หลังจากที่เราไปลงทะเลมาเมื่อวานครับวันนี้ก็รีบมาเลยมาแข่งตกปลากันที่ วิถีกู fishing ครับวันนี้เขามีแข่งตกปลาวันนี้แข่งกันประเภทไหนครับ
วันนี้มีปลาใหญ่ครับปลาใหญ่สุดอีกช่องหนึ่งก็คือปลาไซส์ 2.00 มีให้ลุ้น2รางวัล
โอ้ขณะที่เราคุยกันอยู่ก็มี นักกีฬาได้ปลามาอีกแล้วนะครับนี่
ฮัลโหลว่าไงแม่
นี่
ว่าไง96 96
วันนี้วันดีด้วยนะครับ เลิกชัยดีนะครับ
96 กับ14 96ข้างล่าง
วันที่16นะฮะ
เอ้ยเท่ากันเลย 2.15
2.15 เท่าตัวตะกี้เลยเป๊ะเลย นะฮะวันนี้เราแข่งกันยังไงได้ที
2.15
แข่งเอาจำนวนเยอะ
นะฮะ
แล้วก็น้ำหนักเยอะ
ไม่ใช่จำนวนเยอะครับน้ำหนักเยอะที่สุด
น้ำหนักเยอะสุด
ได้รางวัลแล้วถูกหวยอีก
วันดีด้วย <laughs> ฮะเดี๋ยวผมจะพาไปดูบรรยากาศด้านในกันครับวันนี้เขากำลังแข่งขันกันเลยนะครับตามผมมาเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างในกัน
อยู่ตรงนี้นะเดินไม่ไหวผมปวดขา
นะฮะ ส่วนมากนักกีฬาจะอยู่ทางด้านนี้ นาวินได้แล้ว อ๋อมาแล้วครับนี่ มาแล้วครับตัวเบอร์เฮิมเลย นะฮะ เดี๋ยวตามนาวินไปครับ ตัวใหญ่มากตัวใหญ่มาก
ตุ่มก็ 2.15 เท่าพี่ต้อมเลยนะครับ
เอาเฮีย
.15
โกงผมเนี่ยบอกให้ผมช่างก่อน
<laughs> ทีมงานนาวิน มาถึงก็ได้เลยนะครับ
โอ้ปลา มาแล้วครับ
วันนี้ 4หลัก4
ปลาใหญ่ครับ
เดี๋ยวเอาปลาใหญ่อย่างเดียวเลย
ปลาใหญ่ปลาใหญ่รางวัลจะมากกว่าวันนี้
โอ้ตัวใหญ่นะ4 โลถึงไหม เกินนะ
หกกว่านู่น
ครับ
5.35
5.35 ครับ วานเราไปปลาใหญ่ทางทะเลแล้ววันนี้ปลาใหญ่น้ำจืดกันบ้างครับ นะฮะตัวแรกใช่ไหมฮะ
ทะเลวันนี้น้ำจืด
นะตัวแรกนะของน้า
5.35
ระวังเหยียบพัน
ตัวแรกครับอุ้ยโทษ
ขอโทษนะครับ เดี๋ยวเราตาม ทีมงานไปดูต่อ ส่วนมากจะอยู่กันทางด้านนี้กันหมดเลยนะครับ ทางด้านนี้น้ำลึกหรือยังไงเขาไม่รู้ โอ้ได้จะได้กันเรื่อยๆครับเนี่ยฮะสลับกันไปสลับกันมาเลย อันนี้น่าอยู่ประมาณ2 โลนะ อาจจะใหญ่กว่านั้น เราก็เอาปลาไปชั่งกันตรงนู้นนะฮะ นี่อันนี้ทีมงานเราอยู่นี่ นะครับ โอ้นี่ก็ได้อีกแล้ว
ทำไมใส่ท่าเนี้ย
ก็ถึงแล้วนะ
ใส่ปลาท่านี้
โอ้นี่ก็ประมาณ 3-4 โลได้อยู่ครับตัวนี้ฮะ
มันก็ตีห่าง
ให้ตึงให้
โอ้มาโซนนี้คือได้กันเรื่อยๆนะครับเนี่ย เดินมานี่ก็สลับกันไป ได้กันเลยนะครับ วินเป็นไงสุขภาพ
สบาย
สบายจากเราไปเมื่อวานนะปกติ เมื่อวานนี้ก็เพิ่งจะลงทะเลกันมาเมื่อวานนะฮะ วันนี้ก็เอาต่อเลยน้ำจืดต่อนะครับ ของน้านำแล้วนะถ้าเป็นปลาหนักนะตอนนี้นำแล้วนะ อันนู้นเหมือนเฮ้ยอ๋อไม่ใช่ โอ้หมดเลย แต่วันว่าทีของเราแล้วรอมานานแล้วเอา
ใจเย็นๆบอกขวาดิ ขวาตัวหนึ่งขวาตัวหนึ่ง เขาเสียงมือ
เอาไปนู่นเลย
อันนี้พกรวมมา 99.9 ก็ได้ตัวเดียว
วันนี้อาหารเราจะมีกะเพราไข่ดาวนะครับ
หลุดแล้วฮะ อ๋อยังอยู่ นี่นวันเราก็ได้โอ้โหพอใช้ได้อยู่นะฮะ
ต้องไปนู่น
เอามือถือไปเลย
ใส่เปมานะครับตำรวจ เปอยู่แถวนั้นแหละอยู่ไหม
ไม่มีเลยอ๋อเดี๋ยวผมนะฮะ
หิวแล้วนะไม่น่าจะถึง 4.55
4.5
นะ 4.55
ดูของรางวัลได้เท่าไหร่มาดูกันครับ 4.35
4.35
นะครับ จากนี้1 นาทีสุดท้ายนะ1 นาทีสุดท้ายเอา ไม่ใช่มาแรงแซงทางโค้งสุดท้าย นะ อยู่ที่แสงทางโค้งนะครับมานาทีสุดท้ายครับจะได้ เกิน7 โลก็ชนะนะครับเพราะว่าหนักสุดตอนนี้6 โลกว่านะครับ หลุดชิป หมดแล้ว ได้ที่5ของน้าเข้าที่5ติดที่5เพราะว่าของน้า5 โลอยู่ที่5 โลกว่าหมดเลยแต่ของเจ้านั้นมันมี6 โลด้วยไง6 โลกว่า6 โลกว่า
ปลามอยู่ดีมันเงียบ
ใช่ใช่ ครับ
แสบคอป่ะ แสบคอป่ะ
แสบคอนี่เหมือน พักผ่อนน้อยป่ะ
ไม่ใช่ที่ไป ทะเลไง
นิดหน่อย
นะ
ครับนิดหน่อย
ไม่คอเนี่ยหนังแสบ
อ๋อหมายถึงโดนแดดนะ
โดนแดด
ผมไม่ค่อยโดนแดดเท่าไหร่ <laughs> ผมหลบแดดอย่างเดียว <laughs> ครับ
เนี่ยมันแสบคอหมดเนี่ย
เกมแล้วนะได้ที่5เข้าอยู่ยังได้อยู่ คนนั้นน่ะคนสุดท้ายเลยตะเกียบแหมขาดก่อนใหญ่ๆเหมือนกันนะทีนี้เขารีบไงเพราะว่า
เวลาหมด
มันเวลามันนาทีสุดท้ายแล้วอะ แต่ถ้าเหลือสัก2 นาที3 นาทีเผื่อจะฟุกได้เข้ารางวัล นะครับ ก็นี่ก็ได้รางวัลมาเขาด้วยนะครับนี่
กำลังใจ
ติดรางวัลครับ